สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการโอตี่คนเล่าเรื่อง วันนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่อง ปอบแค้น ไปฟังกันครับ ปอบแค้น ประพันธ์โดยเฒ่าโลงทอง ย้อนเวลาไปร่วมเจ็ดสิบปีที่แล้ว หมู่บ้านโคกสูงเพิ่งมีคนเข้ามาอยู่อาศัยแค่ไม่กี่หลังคาเรือนเท่านั้น พื้นที่ส่วนใหญ่ จึงยังคงเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ มีคนจับจองเอาไว้สำหรับทำกินก็จริง แต่ราคาค่อนข้างถูก ยังพอซื้อหามาครอบครองได้ เหลือเพียงแค่การแผ้วถางเพื่อให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินเท่านั้น แต่ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ ความต้องการอยากได้อยากมีให้เหนือกว่าใครก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงมีคนที่พยายามลุกล้ำพื้นที่ของคนอื่น กลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเป็นประจำ ทั้งๆที่ผืนดินเหล่านั้นส่วนใหญ่ยังเป็นป่า คนที่มีที่ดินอยู่ในความครอบครองมากเป็นพิเศษก็คือ ผู้ใหญ่โดน ผู้ใหญ่โดนเป็นชายอายุประมาณสี่สิบปี แกเข้ามาอยู่ในพื้นที่ก่อนใคร เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า แกจะสามารถเที่ยวจับจองพื้นที่ต่างๆเอาไว้เป็นของตัวแกเอง โดยแทบไม่มีใครคัดค้าน หรือต่อให้ซื้อหามาก็แทบจะเป็นราคาที่ให้เปล่า ผู้ใหญ่โดนบุคลิกแบบคนมีอำนาจนั่นแหละ คือพูดจาเสียงดังโผงผาง กล้าได้กล้าเสีย เมื่อได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมา เขาสามารถข่มคนอื่นให้อยู่ภายใต้อำนาจของเขาได้ไม่ยากเลย เขามีเมียมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะไม่มีใครกล้าหือ ทำให้ผู้ใหญ่โดนกลายเป็นบุคคลที่หลงตัวเองค่อนข้างมาก เขาอยากได้อะไรจะต้องได้ ในสมัยนั้นผู้คนส่วนใหญ่ค่อนข้างซื่อ บ้างเข้าไปรับใช้ผู้ใหญ่โดนด้วยความหวังว่า เมื่อบุกเบิกถางป่าทำเป็นเลือกสวนไร่นาแล้ว จะได้รับที่ทางสำหรับทำมาหากินต่อไปในอนาคต แต่ก็ถูกผู้ใหญ่โดนโกงเอาดื้อๆต้องอพยพหลบหนีออกไปจากพื้นที่ด้วยหัวใจอันเจ็บช้ำและเจ็บแค้น เวลาเดินทางไปไหนมาไหนผู้ใหญ่โดนจะใช้ม้าพกปืนเป็นอาวุธประจำตัวที่ได้รับมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ใครๆก็เกรงขามกันทั้งนั้น พื้นที่ป่ากว้างถูกผู้ใหญ่โดนชี้เอาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง ผู้ใหญ่โดนมักจะปล่อยให้คนเข้าไปบุกรุกแผ้วถางจนกลายเป็นพื้นที่โล่ง หลังจากนั้นจึงจะเข้าไปหาเรื่อง อ้างความเป็นเจ้าของ มีคนหลงเป็นเหยื่อของผู้ใหญ่โดนเรื่อยมา ถึงแม้ว่าจะมีคนหลงกลเข้ามาทำงานบุกเบิกถางป่า จนกลายเป็นพื้นที่ทำกินให้กับผู้ใหญ่โดนอยู่เรื่อยๆแต่ก็ยังมีคนหลบหนีออกไปอยู่เรื่อยๆโดยไม่ได้อะไรเป็นค่าตอบแทนเลยเป็นประจำเช่นเดียวกัน ความจริงแล้วผู้ใหญ่โดนใช้ทั้งพระเดชและพระคุณในการควบคุมคนนั่นเอง จึงทำให้เขายังคงมีบริวารรับใช้ แต่ในขณะเดียวกันผู้ใหญ่โดนก็สร้างความเจ็บแค้นเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่เขาเองจะไม่รู้ตัวก็ได้ เวลาผ่านไปหลายปี ผู้ใหญ่โดนในวัยใกล้หกสิบปี สั่งสมอิทธิพลบารมีมีมากมายเหลือเฟือ กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าหือ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของเขาคือเกาะกำบังชั้นดีไม่มีใครคิดจะต่อต้านหรือเปิดโปงความชั่วร้ายซ่อนเร้นของผู้ใหญ่โดน ผืนดินมากมายยังคงมีความเป็นป่าดงดิบเหลืออยู่ รอการบุกเบิกแผ้วถางเพื่อให้กลายเป็นผืนนาผืนไร่ ยังคงมีคนจากต่างถิ่นเข้ามาพึ่งพิงบารมีของผู้ใหญ่โดน ถ้อยคำแสดงถึงความเป็นผู้มีเมตตาสูง ทำให้คนหลงกล ยอมเข้ามาใช้แรงที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อแผ้วถางป่า โดยมีความหวังว่าจะได้รับส่วนแบ่งเป็นที่ดินทำกินจากผู้ใหญ่โดนบ้าง แน่นอนว่ายังคงมีคนหลงกล ยอมเข้ามาสวามิภักดิ์ให้กับผู้ใหญ่โดนเป็นประจำ หลังๆมาจะเป็นคนที่เพิ่งอพยพโยกย้ายมาจากต่างถิ่น เพื่อหวังจะเข้ามาหาผืนดินทำกิน วันหนึ่ง มีครอบครัวพ่อแม่ลูกเดินทางเข้ามาหาผู้ใหญ่โดน ภาพที่ผู้ใหญ่โดนเห็นไม่ใช่ที่ผัวเมียแต่เป็นลูกสาวต่างหาก ลูกสาวเพิ่งจะเป็นสาวเต็มตัว มีความงดงามอย่างประหลาด แววตาของเธอเวลามองสบตากับผู้ใหญ่โดน ดูสะเถินเขินอายอย่างสาวบ้านป่า ผู้ใหญ่โดนหัวใจเต้นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความจริงเด็กสาวคนนี้อายุเท่ากับลูกสาวคนหนึ่งของผู้ใหญ่โดนเท่านั้นเอง แต่นิสัยของผู้ใหญ่โดนนอกจากจะบ้าอำนาจแล้วเรื่องผู้หญิงก็ไม่น้อยหน้าใคร ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เด็กสาวบ้านป่าคนหนึ่งแต่รูปโฉมของเธอใครเห็นก็ต้องตะลึงด้วยกันทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่โดนคนรุ่นราวคราวพ่อ ด้วยความที่นึกล่วงหน้าไปแล้วว่าต้องการจะเผด็จศึกหญิงสาว ทำให้ผู้ใหญ่โดนค่อนข้างเมตตากับครอบครัวนี้เป็นพิเศษ จึงจัดที่จัดทางให้กับครอบครัวนี้ได้ทำกิน เลือกบริเวณที่ผู้ใหญ่โดนจะไปมาหาสู่ได้ง่าย เรื่องแบบนี้มีแต่คนใกล้ชิดผู้ใหญ่โดนเท่านั้นที่จะอ่านเกมของผู้ใหญ่โดนออก สำหรับครอบครัวคนซื่อได้แต่พร่ำกล่าวขอบคุณ โดยไม่ได้ฉุกคิดแม้แต่น้อยว่าจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตในเวลาต่อมา ในระหว่างที่พ่อกับแม่ออกไปถางป่าเหมือนเช่นทุกวัน ผู้ใหญ่โดนก็เข้าหาลูกสาว จนกระทั่งได้เสียเป็นผัวเมียสมใจผู้ใหญ่โดน เมื่อมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองและครั้งต่อๆมา ตอนแรกพ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งสังเกตเห็นอาการซึมเศร้า เมื่อชักหนักเข้าจึงยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อของหญิงสาวเข้าไปหาผู้ใหญ่โดนด้วยสีหน้าค่อนข้างราบเรียบ แต่ลึกๆไม่มีใครรู้หรอกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ผู้ใหญ่โดนพอจะเข้าใจกับท่าทีของอีกฝ่าย แต่ก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้ว พ่อของหญิงสาวเรียกร้องความรับผิดชอบจากผู้ใหญ่โดน ชนิดที่ผู้ใหญ่โดนเองคาดไม่ถึงเหมือนกัน ไม่เคยคิดมาก่อนด้วยซ้ำว่า คนผู้ด้อยกว่าเขาหลายเท่าจะกล้าหาญชาญชัยถึงเพียงนี้ พ่อของหญิงสาวชื่อนายคำบอกว่าถ้าผู้ใหญ่โดนไม่รับข้อเสนอแม้แต่ข้อเดียว เขาจะดำเนินการร้องเรียน เล่นเอาผู้ใหญ่โดนถึงกับเดือดเพราะไม่เคยมีใครกล้าหยามถึงเพียงนี้ แต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่โดนยังคงติดใจกับความสาวสวย จึงแสร้งทำเป็นรับปากรับคำไปอย่างนั้นเอง ลึกๆแล้วไม่คิดจะทำตามสักอย่างเพราะถือว่ามีอำนาจ หญิงสาวรุ่นราวคราวลูกคนนั้นเธอชื่อจัน นับตั้งแต่นายคำเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่โดนเธอก็ไม่เคยออกมาให้ผู้ใหญ่โดนเห็นหน้าอีกเลย ผู้ใหญ่โดนเองตอนนั้นถึงกับเสียศูนย์ไปเยอะเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะถือตัวว่ามีอำนาจอิทธิพลต่างๆอยู่ในมือ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด ใจคอของผู้ใหญ่โดนนั้นคิดเอาแต่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะทำให้ถูกต้องน่าจะยาก ลึกๆแล้วเขาไม่ได้เห็นค่าของครอบครัวนั้นมีราคามากพอที่จะก้าวขึ้นมามีส่วนในอำนาจของเขา หากตบแต่งเป็นทางการขึ้นมา จะต้องสะเทือนบ้านใหญ่แน่นอน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้ใหญ่โดนบ่ายเบี่ยงเรื่อยมา ครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนั้นก็ไม่ได้จะเข้ามายุ่มย่ามหรือก้าวก่ายอะไร พวกเขายังคงถากถางป่าต่อไป ลึกๆไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ ผู้ใหญ่โดนถึงกับร้อนรน เพราะการที่ไม่ได้พบกับจันมันก็คืออาการธรรมดาทั่วไปของผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ชายมักมากอย่างผู้ใหญ่โดน เหตุการณ์ประหลาดและเลวร้ายเริ่มย่างกายเข้ามาในชีวิตของผู้ใหญ่โดน ในค่ำของวันหนึ่ง แม่ของเขาอายุมากแล้วกำลังป่วยหนัก มีคนมาตามผู้ใหญ่โดนให้ไปดู ผู้ใหญ่โดนเพิ่งได้เห็นสภาพของแม่ ไม่นึกมาก่อนว่าแม่จะอาการทรุดรวดเร็วถึงขนาดนี้ เพราะปกติแกค่อนข้างแข็งแรง ผู้ใหญ่โดนขนลุกเพราะแม่ของเขาอยากกินแต่ของสดของคาว ผู้ใหญ่โดนตัดสินใจแล้ว ให้ขนล้มวัวตัวหนึ่งเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่อาจจะหิวจริงๆก็ได้ ภาพที่ทำให้ผู้ใหญ่โดนขนลุกมากกว่าเดิมก็คือแม่ของผู้ใหญ่โดนที่สภาพร่างกายดูทรุดโทรมจนไม่สามารถลุกขึ้นมาเองได้ แต่พอเห็นเนื้อวัวสดๆกลับสามารถลุกขึ้นมานั่งกินอย่างอร็ดอร่อยต่อหน้าเฉย ไม่มีใครกล้าพูดอะไรมาก จนกระทั่ง มีคนมีอายุคนหนึ่งโพ่งออกมาว่าอาการของแม่ผู้ใหญ่โดนเหมือนผีปอบเข้าสิง ผู้ใหญ่โดนคิดในใจ ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ปอบที่ไหนจะมาเข้าสิงแม่ของเขา แบบนี้มันเหมือนกับการแย่หนวดเสืออย่างผู้ใหญ่โดนเสียแล้ว ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ยังไม่เคยมีเรื่องราวลักษณะนี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเลย เพราะผู้ใหญ่โดนก็ถือว่าเป็นคนเล่นวิชาอาคมคนหนึ่ง ขนาดว่าคนยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา นับประสาอะไรกับผี แต่ก็นั่นแหละมาเจอเข้ากับแม่ของตัวเอง วิชาที่ผู้ใหญ่โดนเรียนมากลับใช้ไม่ได้ผล แม่ของผู้ใหญ่โดนยังมีอาการป่วยทรงตัว ยังคงชอบกินของสด เมื่อไรที่ได้ของสดๆกินโดยเฉพาะที่มีเลือดด้วยแกจะสามารถลุกขึ้นมานั่งกินได้อย่างอร็ดอร่อย พ่อผู้ใหญ่โดนเสียไปหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลแม่ของเขาก็คือ เมียคนแรกที่ตกแต่งมาอย่างถูกต้องตั้งสมัยที่ผู้ใหญ่โดนยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำ เริ่มมีข่าวลือสะพัดไปว่าปอบที่เข้าสิงแม่ของผู้ใหญ่โดนเป็นปอบมาจากพื้นที่อื่น เรื่องนี้ผู้ใหญ่โดนเองก็ติดใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงเริ่มให้คนสืบ คนของผู้ใหญ่โดนรู้จักทุกคนนั่นแหละที่เข้ามาในหมู่บ้านโคกสูง ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครมีบุคลิก และลักษณะพอที่จะเรียกได้ว่าเป็นปอบ ไม่มีใครน่าสงสัยเลย ถึงกระนั้นการสืบก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆ เพราะขึ้นชื่อว่าปอบก็ไม่ต่างอะไรกับเชื้อโรคร้าย เวลานั้นพื้นที่โคกสูงยังรายล้อมไปด้วยป่ารก พื้นที่เรือกสวนไร่นาที่เพิ่งถูกถางทำกินยังคงมีน้อย เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ต่างอะไรจากหมู่บ้านเล็กๆในป่าใหญ่ พอตะวันโผเพเท่านั้นบรรยากาศน่ากลัวเสียแล้ว อันที่จริงไม่เฉพาะช่วงเวลาโผเพหรอก แม้กระทั่งกลางคืนก็เงียบแทบจะไม่ได้ยินเสียงของมนุษย์ ความมืดปกคลุมอย่างรวดเร็ว บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันมาก มีเพียงแสงตะเกียงวอมแวมกับขี้ใต้เท่านั้น ยกเว้นบ้านไม้หลังใหญ่ของผู้ใหญ่โดนจะมีแสงสว่างมากเป็นพิเศษจากตะเกียงเจ้าพายุ ผู้ใหญ่โดนมีหมาอยู่ในคอกสองตัว สำหรับสลับเปลี่ยนเวลาเขาเดินทางไปไหนมาไหน ยุคนั้นใครมีหมาก็เทียบเท่ากับคนมีรถยนต์หรูในสมัยปัจจุบัน เป็นพาหนะที่แสดงถึงอำนาจบารมีของผู้ใหญ่โดนได้อย่างดี ผู้ใหญ่โดนเวลานี้เหมือนมีอะไรบางอย่างค้างอยู่ในหัว เต็มไปด้วยความกังวลสับสน เพราะอาการป่วยของแม่เขารู้ดีว่าแม่ของเขาถูกผีปอบเข้าสิงแน่ๆ ปอบตัวนี้มันมีอำนาจแรงมาก แม้กระทั่งอาคมรวมถึงเครื่องรางของขลังที่เขามีอยู่ก็ยังเอาไม่ลง ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปแม่อาจจะไม่รอด นอกจากเรื่องของแม่เรื่องของจันที่เขาไม่สามารถพบหน้าเธอได้ ก็สร้างความรุ่มร้อนให้เกิดขึ้นภายในใจของผู้ใหญ่โดน เขาควรจะหาทางพูดคุยกับนายคำอีกสักครั้ง เพื่อยืนยันถึงสัญญาว่าเขาจะจัดการให้ถูกต้องตามธรรมเนียม กลางดึกหมาตัวโปรดส่งเสียงร้อง ผู้ใหญ่โดนสะดุ้งตื่นคว้าปืนพกที่วางอยู่หัวเตียง เขารู้ทันทีว่ามีคนแปลกหน้าบุกรุก เพราะปกติแล้วหมาจะไม่ส่งเสียงร้องแบบนั้น ผู้ใหญ่โดนนึกโกรธแต่ก็ยังระมัดระวังตัวไม่ผีผามออกไป เขาแอบมองจากช่องที่ทำเอาไว้เฉพาะ คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวด้านนอกได้ค่อนข้างชัดเจน ผู้ใหญ่โดนกวาดสายตา รู้สึกเหมือนมีความเคลื่อนไหวของคนแปลกหน้า หมาที่คอกยังคงส่งเสียงดังแสดงอาการตื่นตระหนก ผู้ใหญ่โดนตัดสินใจลงจากบ้านอย่างเงียบเชียบ ปืนในมือเตรียมพร้อม ผู้ใหญ่โดนมองเห็นเงาร่างของใครคนหนึ่งอยู่ห่างออกไป มันกำลังเดินมายังทิศทางที่เขาแอบซ่อนอยู่ ผู้ใหญ่โดนยกปืนในมือเล็งเข้าหา แต่แล้วเจ้าของร่างนั้นก็หลบฉากไปอีกทางอย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่โดนขยับจะตามแต่ก็ต้องชะงักอีกครั้งเพราะเสียงเรียก พี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่ จำเสียงนั้นได้ว่าเป็นลูกน้องคนหนึ่งที่อยู่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่เป็นบ้านอีกหลังของผู้ใหญ่โดนอยู่ห่างออกไปจากบ้านพักของผู้ใหญ่โดนประมาณห้าสิบเมตร ได้ยินแล้วมีอะไรวะ ผู้ใหญ่โดนปรากฏตัวออกไป ด้วยความที่เป็นคืนเดือนหงายจากที่ควรจะจุดขี้ใต้ให้แสงสว่างก็แทบไม่จำเป็น ลูกน้องของผู้ใหญ่โดนรีบเดินเข้ามาหา แม่แกอาละวาดครับท่าทางของแกน่ากลัวมาก เออเออเดี๋ยวตามไปขอไปเอาพระก่อน ผู้ใหญ่โดนขยับจะก้าวแต่กลับชะงักแล้วถามต่อว่า เมื่อกี้มองเห็นใครคนอื่นหรือไม่ ลูกน้องก็ตอบว่าไม่เห็น แต่ได้ยินเสียงหมาร้อง ผู้ใหญ่โดนหลุดปากออกมาว่าน่าจะมีคนอื่นบุกรุกมาจริงๆพูดออกมาไม่ทันขาดคำดีด้วยซ้ำได้ยินเสียงหมาเห่า ดังมาจากทิศทางหนึ่ง ถ้าแค่เห่าคงไม่เท่าไหร่ เสียงหอนโหยหวนตามมานี่สิ ต่อให้ใจแข็งแค่ไหนก็อดรู้สึกไม่ได้ ลูกน้องผู้ใหญ่โดนพูดเสียงตะกุกตะกักขึ้นว่าจะรอไปพร้อมกับผู้ใหญ่โดน ตอนนี้ไม่กล้ากลับคนเดียวเสียแล้ว ถึงแม้ว่าระยะทางไม่ได้ห่างไกลนัก แต่ภาพของหญิงชราที่เขาเพิ่งเจอมาก็น่ากลัวมากพออยู่แล้ว เมื่อเจอเข้ากับอีกสถานการณ์ ถึงกับกลืนน้ำลายฝืดคอ ผู้ใหญ่โดนนึกขัดใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกรีบกลับขึ้นบ้านแล้วลงมาอีกครั้ง ที่คอแขนพระเครื่องพวงใหญ่ เขาแค่หวังว่าอานุภาพของพุทธคุณจะสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่กำลังเกิดขึ้นกับแม่ของเขาได้บ้าง ระหว่างเดินไปยังบ้านหลังใหญ่เสียงหมาหอนโหยหวนตลอดเวลา เหมือนพวกมันกำลังมองเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดไปจากปกติ บรรยากาศเวลานั้นแม้จะเย็นสบายแต่ในความรู้สึกของลูกน้องผู้ใหญ่โดนมันคือช่วงเวลาหนาวเหน็บอย่างที่สุด ต่อให้ผู้ใหญ่โดนเองก็เถอะ ยังอดรู้สึกแบบเดียวกันไม่ได้อยู่ดี หมาหอนอะไรคงไม่ต้องถามกันอีกแล้วเพราะรู้อยู่แก่ใจ ผู้ใหญ่โดนเองต่างหากที่ต้องโพ่งออกมาว่ามันไม่มีอะไรหรอกเขาไม่ได้กังวลเรื่องผีสางอะไร แต่ที่น่ากังวลคือเรื่องมีคนบุกรุกเข้ามามากกว่า เมื่อถึงบ้านหลังใหญ่ ไฟจากแสงตะเกียงสว่างมากพอที่จะทำให้มองเห็นบรรยากาศเวลานั้น บนบ้าน มีเพียงภรรยาหลวงที่นั่งอยู่ไม่ห่างจากหญิงชราในสภาพกึ่งนั่งกึ่งนอน ท่าทางของนางเวลานี้แทบจะไม่เหมือนผู้เหมือนคนเข้าไปทุกที ผมสีดอกเลาพันยุ่งเหยิง กูอยากกินเลือด กูอยากกินเนื้อหาเนื้อมาให้กู ผู้ใหญ่โดนขนลุกสู้มองหน้าเมียหลวงแววตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึง เพราะเป็นคนดูแลทั้งในสภาพป่วยและทั้งในสภาพที่เปลี่ยนไปจากเดิม เหมือนกับผีเข้าสิง ผู้ใหญ่โดนยังพอมีสติถอดพระเครื่องออกมาจากคอ ยกมือพนมเหนือหัวอาราธนาถึงพระพุทธคุณ อ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงคุณงามความดีของตัวเขาเพื่อขอให้ช่วยขจัดปัดเป่าผีปอบให้ออกไปจากร่างของแม่ ก่อนจะเอาสร้อยพระเครื่องสวมเข้าไป แต่มันไม่ได้ทำให้แม่ผู้ชราของเขาแสดงอาการหวาดกลัว ตรงกันข้าม นางยังกระชากสร้อยหลุดออกจากคอเบี่ยงทิ้งไป ท่าทางของหญิงชราเกี้ยวกาดกว่าเดิม กูอยากกินเนื้อ กูหิว ผู้ใหญ่โดนหน้าเสีย บรรยากาศเวลานั้นยิ่งน่าสะพรึงเพราะเสียงของแม่ผู้ชราราวกับว่า มีเสียงของอีกคนสอนอยู่ในนั้น ไม่เฉพาะแค่เสียงแววตาของนางก็น่ากลัว กระบอกตาลึกแข็งกระด้างมันไม่ใช่แววตาของแม่ที่เขาคุ้นเคย ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายของนางจะดูย่ำแย่แต่ขณะนางอาละวาดไม่รู้เรี่ยวแรงมาจากไหน น้ำเสียงแหบผ้าสั่นเครือ และทรงพลังอย่างประหลาด ระหว่างนั้นเสียงหมาของผู้ใหญ่โดนร้องลั่นแทรกเข้ามาในบรรยากาศ สีหน้าของผู้ใหญ่โดนเวลานั้นไม่สู้ดีเอาเสียเลย มันเหมือนมีเรื่องราวซ้อนๆเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เสียงหมาหอนเสียงหมากรีดร้องแสดงอาการตื่นตระหนก ล้วนแล้วแต่สร้างความหวาดหวั่นได้ทั้งสิ้น ผู้ใหญ่โดนสั่งลูกน้องให้ออกไปดูแต่ลูกน้องหน้าซีดตัวสั่น ออกอาการหวาดกลัว ยิ่งกว่าผู้ใหญ่โดนอีกเท่าตัว ผู้ใหญ่โดนต้องกระชากเสียงขู่ไม่ออกไปดูจะยิงทิ้ง แล้วผู้ใหญ่โดนก็ยื่นปืนพกให้ลูกน้องบอกว่าถ้าเจอคนแปลกหน้าท่าทางไม่น่าไว้วางใจ ยิงได้ทันที ลูกน้องตัวสั่นงันงกรีบหล่นลานลงจากบ้าน ข้างนอกเวลานั้นในความรู้สึกของลูกน้องผู้ใหญ่โดนมันช่างเย็นยะเยือกไม่รู้จะเปรียบกับอะไรดี ถึงจะกลัวแค่ไหนแต่อำนาจเป็นหรือตายก็อยู่ในกำมือของผู้ใหญ่โดนเหมือนกัน จึงจำเป็นต้องไปดูที่คอกหมาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลูกน้องของผู้ใหญ่โดนคนนี้อายุอานามก็ไม่น้อยแล้วละ อยู่กับผู้ใหญ่โดนมาตั้งแต่เริ่มต้น เพราะฉะนั้นจึงรู้จักนิสัยใจคอของเจ้านายดีว่า เวลาร้ายน่ากลัวแค่ไหน แต่บรรยากาศที่เขากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ เมื่อเทียบกับความน่ากลัวของคนเป็นนาย ยังนึกไม่ออกว่าอย่างไหนจะน่ากลัวกว่ากัน คืนนี้ประหลาดจริงๆเพราะหมายังคงหอนหมาก็ยังคงแสดงอาการตื่นกลัวลักษณะเหมือนเห็นคนแปลกหน้า ลูกน้องผู้ใหญ่โดนกั้นใจเดินต่อไปเร่งฝีเท้าให้เร็วที่สุด ใกล้จะถึงคอกหมาอยู่แล้ว สายตาของเขาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เงาของคนไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่มีสามคน สองคนเป็นหญิงอีกหนึ่งเป็นชาย อย่างน้อยที่สุดก็รู้ว่าเป็นคนแปลกหน้าจริงไม่ใช่ผีสาง เขาเกิดความกล้าขึ้นมา ต้องดูให้แน่ใจว่าเป็นใครกันแน่ ลูกน้องผู้ใหญ่โดนอาศัยความเป็นเจ้าถิ่นรู้เส้นทางทะลุปุโปง การขยับเข้าใกล้คนทั้งสามที่เป็นผู้บุกรุกไม่ใช่เรื่องยาก คนทั้งสามนั้นเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของผู้ใหญ่โดนด้วยจุดประสงค์ไม่ดีแน่ ลูกน้องผู้ใหญ่โดนอุ่นใจขึ้นมาบ้างอย่างน้อยก็มีปืนอยู่ในมือ เขาขยับเข้าไปใกล้จนสามารถมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน แสงสว่างของคืนเดือนหงายถึงจะมองไม่เห็นจะๆแบบถึงรูขุมขน แต่ก็มากพอที่จะมองเห็นว่าใครเป็นใคร ลูกน้องผู้ใหญ่โดนตัดสินใจก้าวเข้าไปหา ปืนในมือพร้อมยิง คนทั้งสามหันขวับมาเผชิญหน้า ครั้งนี้ต้องเรียกว่าชัดเจนกว่าเดิม ลูกน้องผู้ใหญ่โดนถึงกับชะงักเพราะทั้งสามคนที่เห็นก็คือ นายคำกับเมียและจัน แต่ท่าทางของทั้งสามคนน่ากลัว ดวงตาแข็งกระด้างวาวโรดลักษณะเหมือนแม่ของผู้ใหญ่โดนที่กำลังอาละวาดนั่นเอง ลูกน้องผู้ใหญ่โดนตัวสั่นงันงกขึ้นมา ไม่รู้กลัวอะไรทั้งทั้งที่ทั้งสามคนไม่ได้แลบลิ้นปิ้นตาหลอกเหมือนผีแต่อย่างใด จังหวะนั้นเสียงหมาตัวโปรดของผู้ใหญ่โดนร้องลั่นพร้อมกับดิ้นทำท่าจะหลุดออกมาจากคอก และเป็นจังหวะเดียวกับที่ปืนในมือเกิดลั่นขึ้น กระสุนน่าจะโดนเข้ากับร่างของหนึ่งในสามแต่พวกเขาก็หนีออกไปอย่างรวดเร็ว สีหน้าผู้ใหญ่โดนเคร่งเครียดกว่าเดิมเมื่อรู้ความจริง เช้าวันนั้นตามรอยเลือดไปจนถึงที่พักของสามคนพ่อแม่ลูก แต่ปรากฏว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว มีอะไรหลายอย่างชวนให้สงสัยรอบๆบริเวณที่พักของสามพ่อแม่ลูก เต็มไปด้วยซากสัตว์ที่ถูกกินสดๆทิ้งพวกโครงกระดูก บางส่วนเพิ่งจะกินใหม่ๆเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่า ปอบชัดๆเป็นปอบทั้งบ้าน ลูกน้องผู้ใหญ่โดนโพ่งออกมา แต่พอเห็นสีหน้าเครียดๆของเจ้านายก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาอีก อาการป่วยของหญิงชราผู้เป็นแม่เหมือนจะทรงๆในบางเวลาเท่านั้น ผู้ใหญ่โดนเกิดสำนึกขึ้นมาว่า อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นต้นเหตุก็ได้ ปอบที่เข้าสิงแม่ของเขายังไม่ยอมออก ถ้าครอบครัวนั้นเป็นปอบจริงๆก็คงไม่มีวันให้อภัยต่อการกระทำของเขา เสียงร้องโอดโอยเหมือนจะขาดใจของผู้เป็นแม่ ทำให้ผู้ใหญ่โดนรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาต้องตามหาทั้งสามให้เจอ ถึงจะยังนึกพิศวาสในตัวของจันแต่มาทำกับแม่ของเขาแบบนี้ไม่ได้ ผู้ใหญ่โดนตัดสินใจแล้วว่าจะต้องออกตามหา ด้วยความเชื่อว่าทั้งสามคนนั่นน่าจะยังไปไหนไม่ไกล แต่แล้วเพียงแค่คิดเพราะลูกน้องมาตามให้ไปดูอาการของผู้เป็นแม่ ภาพที่ผู้ใหญ่โดนเห็นก็คือ หญิงชรากำลังนั่งสวาปามเนื้อสดๆอย่างอร็ดอร่อย สายตาที่มองมายังผู้ใหญ่โดนทำเอาเขาขนลุก เพราะสายตาคู่นั้นช่างเหมือนกับสายตาของจันเหลือเกิน มันคือสายตาตอนที่เธอพยายามวิงวอนขอร้องไม่ให้เขาใช้กำลังกับเธอ กูจะกินอีกเอามาอีกสิ หญิงชราพูดทั้งทั้งที่เนื้อยังคาอยู่ในปาก มือไม้เลอะเทอะเปื้อเปื้อนไปด้วยเลือด แม่พอเถอะ ผู้ใหญ่โดนสงสารผู้เป็นแม่จับใจ กูจะกิน กูจะกินจนกว่าร่างของมันจะตาย เสียงต่อมาทำเอาทุกคนในที่นั้นถึงกับขนลุกซู่ เพราะฟังดูคล้ายกับเสียงของเด็กสาวไม่ใช่เสียงของหญิงชราแต่อย่างใด ผู้ใหญ่โดนน้ำตาตกใน อาการของแม่เกินกว่าความสามารถของเขาที่จะช่วยเหลือได้ ต้องถึงมือระดับผู้มีอาคมขลัง ตอนนี้มั่นใจอยู่อย่างเดียวว่าวิญญาณปอบที่เข้าสิงเป็นใคร เพราะน้ำเสียงที่ดังออกมาจากปากของแม่ ฟังดูคล้ายๆกับเสียงของจันนั่นเอง ยังไม่ทันฟ้าจะสาง ผู้ใหญ่โดนพร้อมลูกน้องรีบออกเดินทางไปหาอาจารย์จอมอาคม ด้วยว่าระยะทางค่อนข้างไกลกว่าจะย้อนกลับมาถึงบ้านอีกครั้งก็บ่ายคล้อยเต็มที อาจารย์จอมอาคมเห็นอาการของผู้เป็นแม่ผู้ใหญ่โดนก็พูดกับผู้ใหญ่โดนตรงๆว่าปอบกินข้างในหมดแล้ว ปอบตัวนี้เข้าสิงอยู่ในร่างของแม่แทน ถ้าไล่ปอบออกแม่ก็คงจากไป ผู้ใหญ่โดนจึงตอบว่า แล้วแต่อาจารย์จะจัดการ อาจารย์จอมอาคมจึงลงมือทำพิธีกรรมเดี๋ยวนั้น ไม่ผิดจากคำพูดของอาจารย์หลังทำพิธีกรรม เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเงียบลงพร้อมๆร่างของหญิงชราหายใจรวยริน อาจารย์บอกว่าปอบกำลังจะตายพร้อมกับร่างของแม่ หญิงชราสิ้นลมหายใจพร้อมกับความมืดที่กำลังมาเยือน หลังจากงานศพของแม่ผ่านพ้นไป ผู้ใหญ่โดนอาศัยความเป็นผู้กว้างขวางสืบหาครอบครัวของจัน จนกระทั่งได้รู้ความจริงว่าครอบครัวนี้ย้ายไปอยู่อีกตำบล เหลือเพียงผัวเมีย ส่วนจันผู้เป็นลูกสาวได้เสียชีวิตลงแล้ว อาจจะเป็นวันเดียวกันหรือใกล้เคียงกับวันที่แม่ของผู้ใหญ่โดนสิ้นใจ ผู้ใหญ่โดนเคยคิดจะตามไปจัดการกับผัวเมียปอบ แต่ความแค้นภายในใจของเขาทุเลาเบาบางลงมากแล้วไม่อยากก่อเวรให้กับตัวเองเพิ่มเติม อีกอย่าง ผัวเมียคู่นั้นไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ถ้าเมื่อใดหวนกลับมาในถิ่นของเขา จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เขาคงไม่เอาไว้แน่นอน ครับ เรื่องราวของปอบแค้นก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หากชอบนิยายเสียงของโอตี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ